ค่ะวันนี้ค่ะนางอนัญญาหลังสตานะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ผู้แทนของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะคะลงมาติดตามตรวจเยี่ยม และก็เป็นกำลังใจ ในการ ทำสัญญาเพื่อจะ กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของกลุ่มผ้ามัดย้อม สมุนไพรตำบลหินตกนะคะของหมู่ที่ 4อำเภอร่อนพิบูลย์ซึ่งกลุ่มนี้กู้เงิน 150,000 บาท โดยมีสมาชิกที่กู้ 3 คนด้วยกันนะคะ ซึ่งในการกู้ครั้งนี้นะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนของเราต้องการความมั่นใจในการที่จะคืนเงินหลังจากที่ต้องกู้ไปแล้ว ก็คือมีสัญญาอยู่ว่าจะต้องส่งเงินตามงวดเวลาที่กำหนด ซึ่งในการกู้เงินนี้อะค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้กับสตรีของเรา ดอกเบี้ยค่อนข้างจะถูกมากเลยค่ะ 0.01 ก็คือถ้าเรากู้100,000ดอกเบี้ยแค่ 100 บาทต่อปี ซึ่งเป็นโอกาสของสตรีในการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นก็ฝากนิดนึงว่าเมื่อเราทำแล้วเราเกิดรายได้ก็ขยายผลไปสู่เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ของเรา แต่ในการมาวันนี้นะคะก็อยากจะขอคำยืนยันจากอำเภอจากผู้นำในชุมชนนะคะว่ากลุ่มนี้ถ้าทำแล้วมีอนาคตที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ และก็สามารถที่จะคืนเงินได้นะคะ
ลงกำนันตำบลหินตก กลุ่มนี้เขาจัดการระบบอย่างดีครับ สมาชิกก็ไว้ใจได้ทุกคนครับก็ทำจริง มีผลงานเด่นทุกด้านทุกอย่างครับ
ครับผมนายไพโรจน์พนังแก้วนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะครับ ก็เชื่อมั่นว่าทางกลุ่มนะครับจะ นำไปต่อยอดส่งเสริมรายได้ให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ
สะดุดตากับเสื้อตัวนี้นะคะ สีสันสวยมากเลยอยากทราบว่าเสื้อตัวนี้เรา มีกรรมวิธีแล้วก็ใช้สีอะไรคะสีออกมาสวยงาม
สีขมิ้นกับมะกะทือ รวมกัน
ก็คือเอามาจากขมิ้นสีของขมิ้นกับสีของกระทือนะคะแล้วก็ใช้เทคนิควิธีการมัด ลวดลายจะออกมาหนึ่งตัวนี้ก็คือจะมีตัวเดียวในโลก เพราะว่าลายจะไม่ซ้ำกันแล้วใช่ไหมคะตัวที่สองจะให้ลายแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ดูวิธีการมัดนะคะ ก็จะออกมาสวยงามมากค่ะ
กลุ่มผ้ามัดย้อมสมุนไพรหมู่ 4 ตำบลหินตก เย้